ตำช่วยย่าอ่ะ
สวัสดีค่ะข้าวปุ้นข้าวปั้น Family นะคะ
อ่ะเก็บลงโคกเออเก็บลงโคกให้ย่าอ่ะ
วันนี้นะคะยาย่าก็จะทำขนมค่ะ แล้วก็มีผู้ช่วยตัวน้อยค่ะ ชื่ออะไรคะข้าวผู้ช่วยคะผู้ช่วยชื่ออะไรคะ
กระปุ้น
ข้าวปุ้นนะคะ
อ่ะตามมาย่าอ่ะตามมาย่า
ข้าวปุ้น อ่ะโขกปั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 ก
ตามตาม ตามตามตาม
ที่ข้าวปุ้นกำลังโขกอยู่ก็คือใบเตยนะคะพี่ๆค่ะ ใบเตยค่ะข้าวปุ้นกำลังโขกอะไรคะ
ใบเตย
ใบเตย
อ่ะโขกดังๆอ่ะโขกดังๆเอาโขกเอาโขกดังๆเอาโขกอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอาดังๆค่ะดังๆปัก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 ค่ะ ให้กำลังใจข้าวปุ้นด้วยนะคะ ค่อนข้างจะหนักนิดนึงค่ะ แต่ข้าวปุ้นก็ไม่ถอยนะคะข้าวปุ้นก็สู้ตายค่ะพี่ๆแล้วก็เก็บใส่ครกด้วยนะคะ
ปวดเจ็บใส่โคกความเลยเนี่ย
มันหกค่ะไม่เป็นไรนะคะ เชื้อโรคยังไม่เข้าค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวจะต้อง
ไม่ยุสมา
ไปฆ่าเชื้อโรคความร้อนอยู่แล้วนะคะ
มันเช้าอยู่
เชื้อโรคยังเช้าอยู่ค่ะ
จะโดนข้างในเตือน เอ้ย
โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ
ตอนนี้
เอาแม่ได้ไปตองมา
บอกแล้วอีพ่อเอามาให้บอกก็เมื่อวานมันลืมหรอบุอย่างนี้ค่ะ เอาสองมือสองมือ
อ๋อ ทำไมป้าจืดจัง
จุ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 
ป้าเช็คสิเขาปุ้ยเช็คสิ
โอ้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 
ป้าเช็ค เขาบอกว่าซื้อต่อเนื่อง6 เดือนมันจะแถมเนาะ
แถมขวดนึงบอก
ก็บอกเขาว่ายังค่ะ
แถมกระปุกนึงบอก
<laughs> เพราะกลัวไม่หมดไม่แถมอีกชุดหนึ่งไงบอกยังค่ะ <laughs> เพราะครั้งที่แล้วแบบกินน้อยไงแต่รอบนี้แบบรู้สึกว่าติดรสชาติมันละมันก็กินง่าย
ขวดแถม เดี๋ยวนี้มัน
มันเป็นไรรสชาติเป็น
ราคาเท่าไหร่
แม่ชิมดู
มันเหือนบ่
ถ้าแม่เอ้ยแต่ว่าอันนี้ปุ้ยไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ พอดีปุ้ยใส่น้ำเยอะ
แซ่บอยู่รสนี่
อร่อยไหมคะเดี๋ยวจะทำเผื่อไว้ให้
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ อันซุ่มอันนั้นที่แม่กินว่านั้นมันไอ้ที่ไอ้จุ้ยมาให้แม่มันขิว
ข้าวปุ้นก็จะกินโปรตีนนะคะ บอดี้คีเหรอคิว
น่าขิว
เอาปุ้นทำไมมันไม่ได้ล่ะเดี๋ยวไม่ไรเดี๋ยวป้าเปิดอันนี้ให้
อีหลาท่านเขายาวได้ไป
คุณเอาหลอดไหม
มันจืดๆนะแม่เนาะเอาหลอดค่ะคุณแม่
พอแล้วหวานอยู่สมหวานหวาน
เดี๋ยวป้าชิมให้ก่อน มัน เมื่อกี้ใส่น้ำเยอะเพราะว่า กดเพลินไปหน่อย
บ่กวางบ่กวางบ่
ข้าวปุ้นเดี๋ยว just moment please เดี๋ยวป้ารอหลอด เดี๋ยวรอ
เราหลอดให้แม่
หลอดกลับมามีก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ พี่คะตอนนี้ข้าวปุ้นกำลังจะทานโปรตีนค่ะ ข้าวปุ้นเดี๋ยวป้าเทให้ เดี๋ยวป้าเทให้ค่ะ อ้าวไปดูดเลยค่ะปุ้นจะโชว์ดูดนะคะ
โอ้สีสันน่ากินจังเลย
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆโอ้
ดูดค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวโดนตีแม่
อ้าวแล้วข้าวปุ้นดูดแล้วอันนี้ล่ะทำไมข้าวปุ้นไม่ทำต่อล่ะคะ
เดี๋ยวเขาปุ้นดื่มโปรตีนก่อน
ข้าวปุ้นดูดโปรตีนก่อนล่ะคะ
เราจะมาช่วยย่า
ข้าวปุ้นดูดเสร็จแล้วมาช่วยย่านะคะมาช่วยคุณย่านะอ้าวหกแล้วเห็นไหมหกละ
ช่วยเฮียใส่เจ้าของมันเนี่ย
หกละ ดูดไหมดูดไหม
แม่เช็ดให้ กินเลยค่ะแล้วแม่เช็ดให้แล้วแม่ค่ะ
ดูดไหมดูดไหม ปุ้นกินเลยไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ยอีหลาตั้งไว้เหรออีหลาตั้งไว้เออเอาก้มก้มลงดูดเอาก้มลงดูดเออ
ดูดก้มก้มก้มลงดูดค่ะก้ม ปุ้นก็เปลี่ยนท่านั่งสิคะถ้าปุ้นไม่ถนัด
นั่งดีๆค่ะนั่งดีๆนั่งใหม่
ปุ้นเปลี่ยนท่านั่งใหม่ก่อน
ถอยก่อนค่ะถอยถอยถอยเพี้ยน
พูดไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาอยู่ตรงนี้ก็ได้อะ
เด็ด
อ่ะแม่เช็ดละแม่เช็ดละอ่ะเปลี่ยนท่านั่งหน่อยให้มันถนัดอ่ะเปลี่
อ่านั่งดีๆค่ะ
ยนท่านั่งอ่ะโอเค
อึ๊บอ่ะมา เออแม่ถอดรองเท้าให้มา
อ่ะ
บัดน้ำอยู่ในบ้านบ่ถอดบัดน้ำออกไปนอกบ้าน
อ่ะก้มค่ะ
เดี๋ยวใจ
ถอด
ก้มค่ะ
เฮ้ย
ก้มดูดเลยนะคะโอเคค่ะ
อันนี้ก็ไม่ถึงแล้วรองเท้าปุ้น
จุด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 โอ้โห หมดหรือยังคะ
เก่งเหรอวะ
เก่งจังเลย
หมดยังคะอ่ะป้าเติมให้ จุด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 อ่ะกิน
เอาไปนอนน้ำดูๆเดี๋ยวก็มีเองมันเป็นลูกอิจฉา
<laughs> ถึงเคล็ดเอาเป็นเคล็ด
เอ้า มันต้องนอนคู่กันสิแม่
ฮะ
คู่หยัง
คู่ผัวเมียไง
โอ้บ่คู่กับบ่เป็นหยังดอกเขาเอิ้นว่าลูกอิจฉาเขาเอิ้น
เฮ้ยเดี๋ยวลุงจุ้ยมาลุงจุ้ยก็อยากให้ไปนอนด้วยนะ
เดี๋ยวลุงจุ้ยก็มา ลุงจุ้ยก็อยากนอนน้ำเลยล่ะมึงเห็นไปเห็นดูไอ้ตุ้ยท้ายลงไป ลูกกูนอนน้ำปะปุ้ย
เดี๋ยวพี่จุ้ยก็เดี๋ยวลุงจุ้ยกลับมาวันศุกร์เนี่ย ไปขอนแก่นมื้อใดวันเสาร์บอก
ไปวันเสาร์ค่ะไปนอนหนึ่งคืน ลุงจุ้ยจะพาไปนอนรีสอร์ทว่างั้น นี่ป้าทำพานเล็กไว้ให้ข้าวปุ้นข้าวปั้นด้วยนะ
มีถือเหรอ
ป้าเตรียมพานเล็กไว้ให้ข้าวปุ้นข้าวปั้นด้วยนะ
โอ้ปุ่นปันก็สิไปสิปุ่นปัน
เขาปุ้นเขาปั้นสิว่าดึงออกมาปุกปุกไปหยอดกระปุก
เดี๋ยวเสียบออก อ่ะดูดดูด
เป่าแล้วเป่าแล้วเล่นแล้ว
ดูดค่ะ
ดูดค่ะดูดเย็น
ดูดค่ะ อ้าว อ่ะเร็วเร็ว
อันบักเขาปั้นก็กินอัน เป็นยางที่ลาเสื่อนให้แม่นั่น อันเป็นน้ำมันตะปานั่นจะได้กินได้ไปแล้วเสียวอีกไหมแม่ว่า
บอน้ำมันตาปลา
เอาเหรอ
มันคือบ่กิน
นั่นมันต้องกินคู่กันมันปวดข้อปวดเข่า
อืม
แม่ว่าป้าคนนี้มันบ่มียาตัวนี้ท่านบอก
ตั้งแต่เพิ่นนั่นไปเข้าโรงพยาบาลนั่นล่ะมันก็เลยกินง่าย
เป็นไงคะพี่ๆค่ะข้าวปุ้นทานใกล้หมดละ โอ้ยใกล้หมดแล้วเหรอคะอีกนิดนึงค่ะเราค่อยเติมใหม่นะคะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง ดูดทางนี้สิคะดูดทางนั้นไม่ได้เดี๋ยวพี่ปั้นมาดูดพี่ปั้นมาแล้วพี่ปั้นมาแล้วเดี๋ยวพี่ปั้นจะมาแย่งดูดนะ เดี๋ยวพี่ปั้นจะมาแย่งดูดนะ
ใส่หลับว่ามาฮอดบ้านจะเที่ย
ย่างเอาตี
บ่ฮอดบ้านจักเทื่อย่างง่าย
แค่หน้าแค่หลังตี
ย่างเล่นยงไม่ยังมาน้องแถวหุ่น
อืม
บ่แล้ว
อืม
ปุ่นมันจะมาหอด
อ้าวนักกีฬามา
เล่นไม่ได้หลับจะแล้ว
นักกีฬามากำใบเตยบนนักกีฬา
พี่ป้าพี่ป้าเอารองเท้ามาเก็บชั้นพี่อาบอกนะโอเคไหม
เอามาโกโก้มาบ่ละสวน
ป้ากินหมดละ ป้าหมดละค่ะโอเคข้าวปุ้นข้าวปุ้นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายนะสิคะ บ๊ายบาย บาย บาย
มาแล้วมาแล้ว
ไหนหนูเอาน้ำมายัง
บายหน่อยบายหน่อย
อ่ะ อย่าเพิ่งบาย
หนูเอายังมายัง
ทักทายข้าวปั้นก่อน
เอาไม่ไปเอารองเท้า
ข้าวปั้นบ๊ายบายอ้าวข้าวปั้นได้มาบ๊ายบาย
จุ๊บด้วย สวัสดีครับสิ
อะไรอ่ะ
ป้านา
สวัสดีครับพี่ยัง